วันนี้นะคะถึงคิวเมนูของหวานค่ะ ของหวานแบบบ้านๆ ของหวานแบบง่ายๆนะคะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เป็นเมนูที่เรียกว่าได้กินบ่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำบวดมันเทศสองสีค่ะอ่าทำกันแบบบ้านๆนะคะ นี่เลยของหวานวัยเด็กค่ะ ย้อนวันวานยังหวานอยู่อ่านี่หวานแน่นอนค่ะ เมนูนี้นะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำความรู้จักกับวัตถุดิบค่ะ มันเทศค่ะ อันนี้มันเป็นมันเทศแบบ original ของแท้ดั้งเดิมอ่าอันนี้จะเป็นแบบ ที่เขาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา แต่เขาเรียกบางคนก็เรียกเป็นมันไข่นะคะ ใช้วิธีการหั่นแบบฝานบวบนี่เลยหนึ่งกิโลกรัมนะคะ หั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ไม่อยากให้มันเทศนะคะเขาดำๆคล้ำๆนะคะ เวลาเพื่อนหั่นเสร็จใส่เกลือในน้ำอะค่ะ แช่ไว้สักประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็ล้างเอาพวกแป้งอะค่ะเขาออกนะคะอ่าพักให้สะเด็ดน้ำได้ลักษณะแบบนี้ค่ะใบเตยค่ะใบเตยนะคะ สี่ห้า ใบค่ะพันพันพันแบบนี้นะคะ เพิ่มความหอมน้ำตาลมะพร้าวนะคะนี่การเตรียมไว้ประมาณสามขีดกันจะไม่เน้นให้หวานมากนะคะกะทิกล่องค่ะห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะเมนูนี้บอกเลยค่ะงานบุญงานบวชนะทำเลี้ยงคนค่ะหั่นหม้อโตๆเลยค่ะซึ่งวัตถุดิบนะคะต้นทุนเขาไม่ค่อยสูงมากอ่ะโอเคค่ะไปค่ะลงมือทำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเตรียมหม้อนะคะแอบบวชเงียบๆกินเงียบๆคนเดียวด้วยเออ <laughs> ค่ะเพื่อนๆนะคะใส่มันลงไปเลยค่ะการจะต้มมันก่อนนะคะ แก๊สกันยังไม่ได้ติดนะคะ นี่ทำแบบโบราณเลยค่ะทำแบบบ้านๆเลยนะคะที่บ้านกันกะทินะคะครึ่งกล่องค่ะนี่เพื่อนใส่ไปอย่างนี้แล้วทีเนี้ยกะทิกล่องอ่ะเขาหาความ เป็นหางอ่ะไม่เจอ อ่าการก็จะใช้นี่เลยค่ะน้ำเปล่านะคะ ประมาณหนึ่งแก้วค่ะเดี๋ยวการไม่ได้ทำให้เห็นเนาะอ่าน้ำเปล่าประมาณหนึ่งแก้วค่ะใส่ลงไปในกล่องนะคะก้นกล่อง เนี่ยค่ะขยอกกล่องแบบนี้ค่ะ เป็นการล้างก้นกล่องเสียดาย อ่าเนี่ยค่ะเขาจะออกมาเป็นแบบเนี้ย ถ้าอยากจะให้มันนะคะเขามีความเปื่อยเร็วนะเปื่อยนุ่มเร็วอะค่ะให้เพื่อนต้มมันนะคะกับหางกะทินะคะ ไปก่อนค่ะสักพักหนึ่งก่อนถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลไปพร้อมกันนะตอนนี้ค่ะรับรองเลยค่ะเขาจะใช้เวลานานมากๆเลยนะคะในการเปื่อยอ่าในการเปื่อยในการนุ่มของมันนะคะ นี่เลยหรือเผลอๆบางทีอาจจะไม่นุ่มเลยกลายเป็นแข็งกระด้างไปด้วยที่น้ำตาลนะคะความหวานนะเขาเข้าไปรัดนี่เราก็จะมาต้มแบบนี้ไปก่อนค่ะให้มันนะคะเขามีความนิ่มก่อนนะคะต้มในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเดือดแบบว่าพัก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 แบบเดือดรุนแรงนะคะเราไม่ต้องการให้กะทิอะค่ะเขาแตกมัน เวลาทำขนมมาทำแกงบวชเงี้ยถ้ากะทิแตกมันแล้วอะเขาจะไม่อร่อยงั้นก็ลองเกลี่ยเกลี่ยนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะว่าน้ำจะน้อยไปพอเวลาเราต้มมันนะคะไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวน้ำในมันนะคะเขาก็จะออกมาอีกนะคะ อ้าวนี่นะคะกะทิเริ่มเดือดค่ะ พอเริ่มเดือดแรงๆแล้วนะคะ การก็จะเบาไฟลงค่ะ การก็จะใช้ไฟกลางๆนะคะ นี่จะให้เดือดอยู่ประมาณนี้ค่ะ ใช้ระดับการเดือดแบบปุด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 ไม่ให้โมโหโกรธเกรี้ยวจนเกินไปนะคะ อ้าวลืมค่ะ มัวแต่คุยกันลืม <laughs> ใบเตยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ การจะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ แบบนี้นะคะ สักประมาณสิบนาทีค่ะ เพื่อให้นะคะ ตัวมันนะคะเขามีความเปื่อยนะคะ มีความนุ่มแต่ว่าไม่ถึงกับยุ่ยนะคะ อย่านะคะ เน้นย้ำเลยค่ะ อย่าให้เขาเดือดแรงจนเกินไปนะ ถ้าเดือดแรงอะค่ะ ตัวกะทิอะค่ะเขาจะแตกมันนะคะ เขาจะไม่น่ากิน เนี่ยง่ายๆเลย วิธีการดูว่าเขา เปื่อยหรือยังนุ่มหรือยังอะค่ะ แค่เอาทัพพีมาสัมผัสก็จะรู้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเขาจะมีความแบบข้างนอกเริ่มนิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในอะค่ะเขายังแข็งอยู่ เอาค่ะ เดี๋ยวการจะต้มไปสักประมาณสิบนาทีนะคะ อ้าวโอเค ประมาณนี้นะคะสิบนาทีค่ะ มันของการก็มีความนุ่มนิ่มแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การก็จะมาใส่น้ำตาลค่ะ ปรุงรสชาติเลยนะคะ การจะใส่น้ำตาลไปสักประมาณสองขีดก่อนนะ การบอกแล้วว่าการจะไม่ให้เขาหวานเกินไป น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ของการ <laughs> เป็นก้อนๆเลย มาปรับแต่งรสชาตินะคะ กับน้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณสองช้อนนะคะ ประมาณนี้ เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ รอให้น้ำตาลละลายจ้า นี่มันนะคะ อย่าให้เขาแบบว่า นุ่มเกินนะ เดี๋ยวเขาจะละลายไปกับน้ำหมดนะคะ เพื่อนๆต้องคอยสังเกตนะ ภายในสิบนาทีนี่ต้องพอเริ่มเขาเริ่มนิ่มๆ เริ่มนั่นๆเราก็ต้องคอยจับจ้องไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ พอเวลาเขาเริ่มจับจุดว่าจะต้องนิ่มแล้วคือเขาไวมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ความหวานของการได้เลยค่ะ พอเลยค่ะ ก็การใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณสองขีด อ่า แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ กะทินะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร อ่า ทีนี้กะทิที่เหลือนะคะ เป็นหัวกะทิค่ะ เพื่อนใส่เลยค่ะ วิธีการนี้จะทำให้กะทินะคะ มีความเข้มข้นค่ะ แล้วก็ น้ำขนมนะคะ เขาจะมีความสวยมาก เวลาเพื่อนคนนะคะ ก็เบาๆมือนะคะ หวานมันหอมนะคะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ แม้เป็นกะทิกล่องนะคะ อร่อยเข้มข้นเหมือนกะทิสดเลยค่ะ แล้วเราก็รอนะคะ ให้เขาเดือดกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นฟองๆสามารถช้อนออกได้นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงบวดมันเทศสองสีค่ะ อร่อยย้อนวันวาน น้ำขนมสวยๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มันนะคะ นุ่มสุกกำลังดีค่ะ เนี่ยพอเวลาตั้งทิ้งไว้นะคะ เขายังไม่คลายความร้อนกว่าเขาจะเย็นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสุกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ